สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้ง่ายมากๆเลย เรียกว่าเป็นการเอาของที่เราเหลือเอาไว้เนี่ยกินเหลือไว้มาทำเป็นเมนูใหม่ให้เกิดความมีความสดใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็วันนี้เราจะทำเป็นข้าวผัดน้ำพริกกะปิค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็สามารถ เพิ่มเครื่องเคียงต่างๆเข้าไปได้ตามที่เราต้องการเลย แต่ว่าหลักๆวันนี้เราก็จะมาทำแค่ตัวข้าวให้ดูนะคะ ส่วนอื่นๆมาแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากจะใส่อะไรบ้างนะ สำหรับเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิของเราในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยข้าวสวยค่ะ แล้วก็น้ำพริกกะปิ เชื่อว่าหลายบ้านนะจะต้องเคยมีปัญหาแบบนี้แน่เลยที่แบบว่าเมื่อวานหรือว่าเมื่อคืนหรือว่ามื้อที่ผ่านมาเรากินน้ำพริกกะปิ แล้วก็ทีนี้กินจิ้มไปจิ้มมาแล้วมันเหลือ จะทิ้งเลยก็เสียดาย หรือว่าจะเก็บไว้กินในมื้อถัดๆไปก็อาจจะรู้สึกเบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาน้ำพริกที่เหลือเนี่ยมาทำเป็นข้าวผัดกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเขาเนี่ยทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยละกัน วิธีทำนะคะ เราก็เริ่มจากการเอาข้าวเนี่ยนะคะ ไม่กำหนดอัตราส่วนเนาะ เพราะว่าข้าวของแต่ละบ้านจำนวนสมาชิก จำนวนของน้ำพริกกะปิที่เหลืออยู่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เราก็บอกเป็นแนวทางเฉยๆแล้วกันนะ ก็เราจะใส่ข้าวลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำพริกกะปิที่เหลืออยู่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ ค่อยๆใส่นะคะ ถ้าน้อยไปเนี่ยมันเติมได้นะ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวเยอะไปมันจะรสชาติเจ้มจ้นเกินไปนะ นี่เราก็ใส่น้ำพริกกะปิลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้สีของน้ำพริกกะปิกับข้าวเนี่ยมันโดนสม่ำเสมอกันดีนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาสม่ำเสมอดีแล้วสีสวยเท่ากันแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้นะว่ารสชาติมันเป็นยังไง จริงๆน้ำพริกกะปิเนี่ยเขามีรสชาติที่ค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็ครบรสอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้ากลัวว่าพอมาผสมกับข้าวแล้วรสจะจางไปอ่ะ เวลาที่เราคลุกเนี่ยในนี้มันไม่มีอะไรที่ไม่สุกเนาะ เราสามารถชิมได้ เราก็ชิมเลยว่ารสชาติเป็นยังไง ขาดเปรี้ยวก็เติมมะนาวนิดนึง ขาดหวานก็เติมน้ำตาล ขาดเค็มก็เติมน้ำปลา มันแล้วแต่รสชาติที่เราชอบนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเตรียมเอาข้าวอันนี้เนี่ยนะคะ ไปผัดกันค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะผัดข้าวนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องเคียงต่างๆก่อน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ใครจะกินแค่ข้าวผัดน้ำพริกกะปิก็ได้กับไข่เจียวก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีไข่เจียวชะอม แล้วก็มีปลาทูด้วยนะคะ เอามาทอดกินเคียงกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย อยากทำอะไรบ้างก็ทำได้เลยนะ แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ
พอเราเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาข้าวของเราเนี่ยมาผัดบนกระทะได้เลย ผัดโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ คือเราจะผัดแค่ตัวน้ำพริกเนี่ยเขาพอแห้งไปกับข้าวนะคะ แล้วก็ข้าวเนี่ยมีความร้อนๆแค่นั้นนะ ผัดนิดหน่อยนะคะ พอเขาร้อนๆเนี่ยเราก็สามารถเอาเขาไปจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้เมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิไว้รับประทานแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนมีน้ำพริกเหลืออยู่ก็ลองเอามาทำเมนูนี้ดูนะคะ มันอร่อยมากๆเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน1ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ